สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้ไปเจอ iPhone หก เห็นเขาลงขายอยู่ใน Marketplace ของ Facebook นะครับ ขายราคาถูกมากครับ ห้าร้อย บาทเอง แต่ว่าจะมีตำหนิก็คือหน้าจอแตกนะครับ แต่ว่าการใช้งานยังปกติทุกอย่างเพียงแค่หน้าจอแตกเท่านั้น อ่ะอันนี้ตามที่เขาอธิบายไว้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วย ผมก็เลยเลือกแบบเก็บเงินปลายทางมานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ การซื้อของในกลุ่มหรือในเพจเราต้องดูให้ดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอาจจะเก็บเงินปลายทางแล้วจะไม่โดนโกง แต่ก็คือยังไงก็อุ่นใจกว่านะครับ ถ้าเครื่องที่ผมสั่งมานี้ไม่มีปลายทางผมก็ไม่กล้าสั่งเหมือนกันนะครับ เห็นว่ามีปลายทางผมก็เลยลองสั่งมาให้ดู เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันครับว่าจะได้ iPhone หก จริงหรือเปล่า เอาจริงๆผมก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะครับมาครับ มาดูกัน โอเค อ่า ได้ของจริงนะครับ มีสายชาร์จเก่าให้หนึ่งเส้นเหมือนที่ลงขายไว้นะครับ
Okay.
อ่า เดี๋ยวแกะดูเลยครับ ห่อมาค่อนข้างจะหนาทีเดียวนะครับอ่า ได้มาแล้วครับ iPhone หก ราคา ห้าร้อย บาท ก็อย่างที่บอกครับว่าหน้าจอแตก เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับ ว่าเครื่องจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ด้านหลังก็มีรอยนิดนึง ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสภาพเลยครับ ปุ่มอะไรก็กดได้หมดนะครับมาลองเปิดเครื่องดูกันดีกว่าครับ อือหือ หน้าจอแตกเยอะอยู่นะครับเนี่ย อ่า แตกแบบนี้เหมือนน่าจะหล่นนะครับ แต่ว่าหน้าจอยังสัมผัสได้อยู่ ตอนแรกเห็นจอแตกนึกว่าจะสัมผัสไม่ได้ เดี๋ยวขอดูสักหน่อยครับว่าเป็นเครื่องโมเดลอะไร อ่า เป็น iPhone หก เครื่องไทยนะครับ ความจุก็ สามสิบสอง จิก ก็โอเคนะครับ ยังสแกนนิ้วได้อยู่หรือเปล่าโอเค สแกนนิ้วใช้ได้อยู่นะครับ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนแบตมา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะจริงไหมอ่า โอเค แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Okay.
ก็แสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนมาจริงๆ พอดีผมมีอะไรหน้าจอของ iPhone 6 อยู่แล้วนะครับ ราคาก็ราคาหน้าจอก็ประมาณ สามร้อย บาท คุณภาพก็อยู่กลางๆนะครับ พอจะใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะเครื่องออกมาแล้ว อ่า ที่ผมอยากให้ดูก็คือของข้างในครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบทุกชิ้น อ่า ฝาครอบ น็อตต่างๆ อยู่ครบ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็หน้าจอก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ดูจากแผ่นซิงค์ตรงนี้แล้วก็ อ่า ที่สายแพรนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับเครื่องนี้ ก่อนที่เราจะย้ายอุปกรณ์ เราจะมาเทสจอใหม่ของเราก่อนนะครับ โดยจะใช้ปุ่มโฮมบนหน้าจอ ลากไปให้ทั่วเลยครับ ก็จะมีทัชหลุดเป็นบางจุดนะครับ เพราะว่าหน้าจอเพิ่งจะเคยใช้งานยังไม่เข้าที่นะครับ เราก็ลากจนกว่าหน้าจอจะเข้าที่นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองเช็คตัวเครื่องคร่าวๆ ลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ลองเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ลองเสียงลำโพงแล้ว แต่ว่าเสียงลำโพงเนี่ยเสียงจะแตกๆหน่อยนะครับ ก็พอเปลี่ยนจอแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ใหม่ขึ้นมาเยอะเลย อ่า พวกกล้องอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับ กล้องหน้าก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็โดยรวมถือว่าคุ้มมากนะครับ ซื้อเครื่องมา ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็หน้าจออีก สามร้อย บาท รวมแล้วประมาณ แปดร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ สำหรับคนที่จะพอเปลี่ยนหน้าจอเองได้ มือสองตอนนี้ก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็แล้วแต่ความจุแล้วแต่สภาพด้วย ส่วนเครื่องนี้ผมก็ต้องขอไปลองใช้งานว่าปกติดีขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็จะเอามาแจกในคลิปต่อไปนะครับ ให้เอาไปใช้กัน เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกอีกทีไว้แล้วกันนะครับ
Okay.
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ